ทำไมต้องเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ อาหารเสริม Tglow เนี่ยเขามีการผลิตแบบพรีเมียม แล้วก็ให้เราได้มั่นใจในทุกกระบวนการผลิตเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา และที่สำคัญคือรสชาติอร่อยมากนะคะ แล้วก็หอมหวานสดชื่นแบบธรรมชาติด้วยค่ะ ถ้าถามว่า Tglow มีประโยชน์อะไรบ้าง คือมันมีเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวและลดรอยลึกของริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยในการออกกำลังกาย ลดอาการปวดข้อต่างๆ บำรุงไขข้อและกระดูก ลดอาการตีบตันของหลอดเลือดหัวใจอีกด้วยนะคะ แล้วก็หลอดเลือดสมอง ยับยั้งการเพิ่มของเมลานิน บำรุงสายตา ลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ลดความเสี่ยงในมะเร็งรังไข่ในเพศหญิง แล้วก็ต่อมลูกหมากของเพศชายด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ความหวานของหญ้าหวานนะคะ ต้องบอกว่ามันไม่เป็นอันตราย มีสารสกัดทุกตัวที่เป็นสูตรและมีปริมาณเหมาะสมไม่เป็นอันตรายต่อตับและไตแน่นอนค่ะ ได้รับการรับรองเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าได้รับการรับรองจากแพทย์เด็ก อย. จี เอ็ม พี ฮาลาล แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี นะคะ แล้วก็มีโรงงานการผลิตได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง อีกด้วยค่ะ วิธีการดื่มก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ฉีกซอง
เท Tglow เติมน้ำอุณหภูมิปกติ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และก็คนให้ละลาย และยังสามารถใส่น้ำแข็งดื่มแบบเย็นได้ด้วยค่ะ
โอ้โห คือส่วนผสมเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นของตัว Tglow นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม สารสกัดจากมะเขือเทศ ส้มสีเลือด ทับทิม เมล็ดองุ่น เมล็ดลิ้นจี่ กีวี กลูตาไทโอน โคเอนไซม์ คิวเทน อินูลีน และก็หญ้าหวานนะคะ ที่ช่วยให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วยค่ะ ก็มีสารสกัดพรีเมียมอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น fish collagen tripeptide จากญี่ปุ่น blood orange extract จากอิตาลี อินูลีน เบลเยียม ถ้าใครอยากมีสุขภาพผิวที่ดีนะคะ รวมไปถึงภายในสู่ภายนอกค่ะ ปีใหม่เลือกตัวนี้ค่ะ Tglow